ก็น่าจะเกือบสองปีครับประมาณตั้งแต่โควิดเลยครับก็ไม่ได้ไม่ได้ออกมาไม่ไม่ได้ออกงานเลยครับใช่
เกือบจะได้ออกงานในที่โควิดก่อน
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศช่วงนี้มัน
ยังเหมือนเดิมเลยครับก็ ก็ไม่คิดว่าแฟนแฟน แฟนคลับแล้วคนที่
อย่าแกล้งสิ
ไม่คิดว่าแฟนคลับจะแบบมากันเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราก็ห่างหายแล้วก็ไม่ได้มาเจอแฟนคลับเลยร่วมสองปีครับ ครับก็เลย
สองปีที่ผ่านมา หายไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไม่ทำอะไรเลยก็ก็อยู่บ้านบ้างก็เขาบางทีช่วงระบาดหนักเราก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยครับ ก็จนเขาได้เริ่มแบบ ให้ออกไปทำงานได้ใช่ไหมเราก็ไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยตอนซีซั่นสุดท้ายก็ติดมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจะรอด
อีเวนต์ติดต่อมาบ้างหรือยังครับพี่โป๊ป
มีครับแต่ว่า ช่วงหลังๆนะก่อนเนี้ยก็ก็จะมีแต่ว่าเผอิญว่าอาจจะติดชนกับละครที่ถ่ายก็เลยไม่ได้ไปออก
หลายคนแบบช่วงก่อนหน้านี้คือแฟนคลับตามหาพี่โป๊ปบ่อยครั้งมากเลยนะคะ
ใช่ เพราะว่าพออยู่บ้านแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ลงอัปเดตว่าเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะก็อยู่บ้านจริงๆแล้วก็
เออประกาศตามหา
เอ่อมีไปตีกอล์ฟบ้างไปเล่นฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเป็นงานที่แบบเหมือนในงานวงการบันเทิงเท่าไหร่
เหมือนไม่ค่อยได้อัพโซเชียลด้วยแฟนก็เลยแบบว่าเหมือนลืมลืม
ใช่ครับ
password หรือเปล่า
ก็ไม่พอดีตั้งไว้เป็นอัตโนมัติก็เลยลืม
ได้ได้ส่องโซเชียลบ้างไหมคะ
<laughs> ดูครับก็ดูอยู่บ้างเรื่อยๆครับก็ดู
ได้เห็นใช่ไหมคะที่แฟนๆตามหาว่าพี่โป๊ปไปไหน
อ๋อไม่ไม่เห็นว่าตามไปไหนแต่ว่าเวลาเราลงลงรูปแต่ละรูปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยมาแล้วออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นประมาณนั้น
พอเขาแซวว่าพี่โป๊ปแบบอยู่ในถ้ำ
ก็ยิ้มผมว่าตลกดีอ๋อเหรอฮะเขาก็อยู่ในถ้ำใช่ไหม
เออเขาบอกว่าแบบเอ้ย เออ
ก็เขาก็คงอยากแบบคือผมเป็นคนไม่ค่อยลงไอจีบ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็เล่นไอจีมาตั้งแต่แรกๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบลงมาทุกแบบแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงอะไรอะไรเงี้ย
อะไรนะ
เออลงมาทุกแบบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้ลงไอจีเท่าไหร่จนแบบพอลงทีเขาก็อาจจะ แซวเราอะไรเงี้ย
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับเลยทางช่องทางไหน
ไม่เลยสองปีเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยเดี๋ยวจะได้เจอกันวันเนี้ยครับก็
ตื้นตันไหมพี่โป๊ปเจอออกมายังเจอแบบ
โอ้ยดีใจก็รู้สึกเมื่อกี้เดินมาก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมาเยอะก็พอเห็นแล้วก็ ก็เหมือนกับปลาบปลื้มใจที่เขายังรอต้อนรับเราแล้วก็อยาก อยากเห็นเราอยู่อะไรเงี้ย
อยาก
ยอดในไอจีสามล้านแต่คุณนี่ลดลงไปเลยนะ
อะไรนะครับไม่ลด
ยอด follow ในไอจีสามล้านบาทไม่ลดลงไปเลยนะ
อ๋อไม่ไม่ได้ลดครับเพราะไปซื้อเพิ่มครับ
จริงๆเรารู้สึกยังไงในขณะที่เราเออหกเดือนลงไปแค่หกรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออก็
แล้วคุณแบบว่าสามล้านกว่าคนนี้ยังแบบว่าเออยังกอด
ผมก็ผมก็รู้สึกว่า
แฟนคลับเราอยู่อย่างเงี้ย
ดีใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่า ขนาดเราไม่ค่อยได้ลง ไอ จี เท่าไหร่แต่คนก็ยังรอก็ยังไม่ได้ไม่ได้ unfollow อะไรเงี้ยนะครับก็ยังก็ยังอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ ก็พยายามจะลงแหละอันรูปอะไรที่มันพิเศษก็พยายามลง
แต่ถึงแม้
คือคืองานนี้แล้วจะหายไปอีกสองปีไหมคะ
เดี๋ยวก็มีผมลิขิตต่อก็คงยังไม่หายแต่ว่า แต่ถ้าไม่มีละครก็อาจจะหายบ้างเลย
อ๋อแล้วคือตอนนี้มีไหมคะนอกจากคุณลิขิตแล้ว
ก็มีติดต่อเข้ามาสองสามเรื่องครับ
เออแต่
แต่ก็กำลังพิจารณาอยู่เพราะว่า อาจจะแบบไปอยู่ป่าสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย
พูดจริงเหรอเนี่ยพูดจริงเหรอ
เราเล่นเราเล่น
เคยเคยมีความคิดไหมแบบแบบเฮ้ยในช่วง
ไม่หรอกก็
ว่างๆแบบนี้
ก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่อะไรอย่างนั้นหรอกแต่เราก็ไปกับที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไป
ไปฝาก
ไปสงบจิตสงบใจบ้างอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
พี่โป๊มีเรื่องวางใจขนาดไหนเลย
เราไปดูไปฝึกจิตไงไปฝึกจิตให้ให้เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปอยู่คนเดียวในป่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แต่ว่าคือมันคือเราบอกว่าเราไม่ได้ออกไปไหนแต่ก็มีข่าวว่าเราไปอยุธยาอะไรบ้าง
ไปอะไรนะ
ไป
อยุธยา
อยุธยาไม่ได้ไปเลย
เคยเห็นเห็น
แต่ก็มี
ไม่เคย
ข่าวไหม
มี
ไปเลย
คะที่เขาบอกว่าแบบควงเบลไปอยุธยาไป
ข่าวว่าไปกับเบล
เอาจริงนะไม่รู้เรื่องไม่เห็นข่าวจริงๆไม่เห็นข่าวเรื่องนี้
อืม
พี่หยิบโทรศัพท์มาดู
จริงๆไม่อยู่บ้านคือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลย จริง
พี่โป๊ตอน
ไม่ได้ดูอ่านข่าวเลยเหรอ
ไม่รู้เลยจริงๆเอาจริงไม่รู้เลยจนแบบ จนพี่เนี่ยมาพูดเนี่ยแหละ
อ่า
ก็เลยงงว่าอยุธยา
ไม่ได้แบบ
ไม่เคยไปอยุธยาเลย
เออ
อ่าตักเลย
นานแล้วอ่ะ
ตอนที่มีข่าวหลายคนก็เออเขาก็แบบ
เราคิดคิดกันนะแอบลุ้นแอบลุ้น
แอบลุ้นว่าเป็น
เออกับเบล
อ่า เดี๋ยวเขาจะมีความรู้สึกจิ้นกันอยู่ตั้งหลายปีแล้วยังความจิ้นยังไม่จาง
แล้วยิ่งพอเบลโสด
อ๋ออ๋อ
หาย
ด้วยเลย
ว่าไปกับเบลเหรอครับ
เออ
ไม่ได้ไปกับเบลเลย
ใครอะคะ
เจอกับเบลที่กองอย่างเดียวเลยครับ
อ่า
แต่แฟนๆก็ยังจิ้นเรากับเบลอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็เขาก็เขาก็ชอบแหละเพราะว่าละครมันทำให้ให้ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างพอยิ่งน้องโสดคนก็ยิ่งเชียร์เรื่อยๆ
อ่า
ก็เชียร์ก็ดีครับ
แล้วพี่โป๊ว่ายังไงอ่ะ
เอาเชียร์
มันคลื่นไหมล่ะคะคือก่อนก่อน
โป๊มีคิดคิดบ้างไหมคุณเชียร์เยอะๆอะไรเงี้ยน้องกำลังก็โสดเหมือนกันโป๊ก็โสดอะไรเงี้ย
<laughs>
อ้าว
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบซิเร็ว <laughs> คือผมว่าเป็นน้องเอ้ยผมเบลเป็นน้องรู้ครับก็รู้ครับอันเนี้ยรู้เพราะว่าอยู่ในกอง
เอ๊ะ
<laughs> คือข่าวใหญ่ข่าวดังมากผมก็ยังช็อกอยู่เลยเหมือนกันตอนที่น้องเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ นะก็ให้กำลังใจไม่ได้ให้กำลังใจหรอกก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือผมไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวเบลเลยไม่ว่าเบลจะแบบ คุยหรือว่าจะทำอะไร
เบลโสดแล้วพี่โป๊โสดไหมคะ
โสดครับโสด
เออนั่นแหละ
โสดครับโสด
ยิ่งลุ้นเลยไงพี่โป๊
เออ
นะ
แฟนๆก็ยิ่งลุ้นเพราะว่า
คือผมก็คิดว่าเบลเป็นน้องอ่ะ
อ่า
จริงๆผมก็เลยไม่ไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะลองคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอกันที่กองบ่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เจอกันทุกวันก็ไม่เคยคุยคุยคุยหรือ
ทำไมปล่อยให้ตัวเองโสด
เรารู้จักกับเบลมาหกเจ็ดปีแล้วมันมันเป็นเป็นพี่น้องกันแบบที่สนิทกันไปแล้วครับคุยกันแบบแซวกันแย่
คือความรู้ ความรู้สึกคือเป็นพี่น้องเลย
ใช่ครับ
โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไม่มี มีไหม
ก็อนาคตมันก็มันก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าผมว่ามันผมก็เป็นพี่น้องกับเบลอยู่อะไรเงี้ยครับ
คือมองหน้าคือมองหน้าน้องแล้วว่างเปล่า
เป็นมองเป็นตัวละครเลยจริง
อ่า
ละครเรื่องอะไร
สองปี
ๆเป็นเกสรเป็นน้องเกสร
สองปีสองปีที่พักผ่อนไม่เปิดใจความรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เจอ
เปิดใจแต่มันไม่เจอไงเพราะทุกคนก็อยู่แต่บ้านอยู่โควิดกันผมก็ไม่รู้จะเจอใครเหมือนกัน
อยู่บ้าน
พี่โป๊ปล่อยให้ตัวเองโสดนานได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริง
เออ
ๆใช่คือตั้งแต่ตั้งแต่ บุพเพ ออนมาจนก็คือสามปีแล้วอะแล้วมาเข้าโควิดพอดีก็ไม่มีเลย
เออ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นมี
ก็คือแบบ ก่อนหน้านั้นก็มีก็มีคนคุยที่เคยบอกก็มีคนคุยบ้างแต่ก็แต่ก็ไม่ได้คบเป็นแฟนก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันอย่างที่เคยบอกไปเมื่อ
มีคุยบ้าง
เปิดรับสมัครไหมคะ
หกเจ็ดปีที่แล้วหกเจ็ดปีที่แล้วนานแล้ว
เปิดรับสมัครไหมคะพี่โป๊ป
เปิดวาร์ปเราพร้อม
เออ
ทำไมอ่ะ
เราพร้อมจะมีความรัก
ไม่เอามันไม่ใช่ไม่ใช่มันมันไม่ใช่ว่าจะมาเปิดรับสมัครเรื่องความรักกันเข้าใจไหมเราก็ไอ้เรื่องนี้มันต้องเจอใช่ไหมมันจะมาสมัคร
ยิ้มนี่คือยังไง
จริงๆเราแอบแบบเล็งใครในใจไว้ไหมคะแบบแบบต่อต่อให้ยังยังไม่ได้เริ่มคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย
กันไม่ได้
แบบคนที่ชอบ
เหรอ มีมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ถ้ามีก็ต้อง
<laughs> มันก็มี
ถ้ามีก็ต้องเริ่มจีบไงโป๊
ไม่ไม่จีบไม่จีบเพราะว่าแค่ชอบเฉยๆก็เราก็ต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้น่ารักใช่ไหม
อ่ะแต่เลงไว้อย่างนี้เราถ้ามองไกลๆ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เล็งไว้คนอื่นก็มาเอาไปนะ
ไม่เป็นไร คือถ้าคนเรามันจะได้เจอกันมันก็คงได้เจอกันแหละครับเออประมาณนั้น
เรา
ก็คิดไม่คำว่าพรหมลิขิตมันคือแบบ ถ้าถ้าพูดถึงว่าทำร่วมกันมาก็ต้องได้ได้ร่วมบุญร่วมกรรมกันไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเชื่อ แต่คำว่าพรหมลิขิตมันหมายถึงอย่างนี้ก็เชื่อ อ่า
บอกชื่อได้ไม่ไม่ได้ไหมคะว่าใคร
อ๋อไม่น้องเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
รู้ด้วยไม่รู้ด้วย
คนในหรือนอกวงการคะเดี๋ยวไล่ไปเยอะแล้ว
ไม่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 รู้จำไม่ได้ โอ้
ไปเจอไปเจอเขาได้ยังไงไม่เห็นเขาได้
ไม่ได้เจอก็แบบว่าสเปคไงจะถามว่าชอบแบบแบบไหนเราก็มีใน
อ่า
follow ไอจี
สเป
ในใจ
เขาป่ะคะ
คเราไม่เคยเลย follow ใคร
สเปคเปลี่ยนเลยไม่โป๊มาถึงตอนนี้แล้ว
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ยังชอบก็ยังชอบรุ่นน้องอยู่ดีเออก็ยังชอบรุ่นน้องชอบคนน่ารักชอบแบบ
คุณน่ารัก
ผู้หญิงที่น่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ยังเหมือนเดิมอะครับ แต่ตอนนี้ก็อายุแบบเราก็ยังมีอายุที่แบบน้อยอยู่เพิ่งยี่สิบปลายๆไงมันก็เลย
อ่า
อะไรนะ
เออแต่
อายุยี่สิบปลายๆก็เลย
อายุยี่สิบปลาย
แล้วที่เหลือฝากไว้ไหน
มันก็ยังมีเวลาอีกเยอะ
อ่า แต่แต่หน้าเด็กจริงอ่ะเออดูแลตัวเองยังไงอ่ะ
ดูแลตัวเองยังไงอะเหรอก็ มันก็ไม่รู้สิผมก็ไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ไม่เที่ยวไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยมั้ง ก็เลยกินอาหารก็ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็
สตาร์
มันก็เลยมันก็เลยยังทรงได้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละ
สตาร์ไปเลยนะ
สตาร์ทไหม
เออสี่ห้าปีนี่ดูหน้าไม่เปลี่ยนเลย
ก็ ประมาณนี้แหละแต่เราก็คิดว่าเราก็โตขึ้นเยอะแล้วแหละครับ
โอเคนะ อ่ะพี่